งานในวงการแล้วนางไปเป็นครูสอนวอลเลย์บอล
โอ้โหเก่งมากนะเป็นอาจารย์แล้วเหรอ
ฮะเดี๋ยวนี้เธอเป็นครูแล้วเหรอ
ไม่จริงๆก็ช่วงนี้ได้มีโอกาสไปช่วยพี่นุศราต้อมคำหนึ่งไปเรียนรู้ด้วยสองก็ไปสอนเด็กๆเกี่ยวกับ basic อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่หนู happy มากเพราะว่าหนูได้รับการติดต่อจาก Volleyball World ให้ทำงานให้เขาก็ได้ทำงานเกี่ยวกับวอลเลย์บอลอินเตอร์ขึ้น
และแน่นอนนะฮะผู้สนับสนุนวอลเลย์บอลที่ผ่านมาคือคุณหลุยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
งานที่ผ่านมาที่แบบโอ้โหคนไทยทั้งประเทศนี่ร่วมกันเชียร์กันหมดเลย
ครับ
ใช่
แต่อีกหนึ่งคนเนี่ยนอกจากงานในวงการแล้วนางไปเป็นครูสอนวอลเลย์บอล
โอ้โหเก่งมากนะเป็นอาจารย์แล้วเหรอ
ฮะเดี๋ยวนี้เธอเป็นครูแล้วเหรอ
ไม่จริงๆก็ช่วงนี้ได้มีโอกาสก็คือไปช่วยพี่นุศราต้อมคำ
อ่า
อดีตมือเซตทีมชาติฮะก็ถ้าในวงการวอลเลย์บอลโลกก็จะรู้จะเป็น
อ่า
legends ก็เป็นหนึ่งใน
อ่า
legends แล้วก็
เจ็ดเซียนเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสเปิด academy แล้วตัวแขกเองก็ได้มีโอกาสก็หนึ่งไปเรียนรู้ด้วยสองก็ไปสอนเด็กๆเกี่ยวกับ
อืม
basic อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
โอเค
ใช่
สวัสดีทั้งสามท่านอย่างเป็น
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
ทางการก่อนดีกว่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
รัศมีแข
ะ
ค่ะสวัสดีครับพี่ชาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมาดามหลุยครับป้าตือสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้โอเคละได้มีโอกาสไปสอนความสุขมันอยู่ตรงไหนการตีวอลเลย์บอล
เอาจริงๆก็ถ้าอย่าง เราชอบวอลเลย์บอลนะฮะเราก็ได้เล่นได้สนุกแล้วแต่ว่าด้วยกระแสวอลเลย์บอลของไทยที่มาแรงมากเลยเพราะว่าทีมผู้หญิงวอลเลย์บอลไทยเนี่ยเราแทบจะเป็นหนึ่งทีมในโลกที่มีชื่อเสียง
จริง
อ่าถูก
มากๆนะฮะที่อยู่ในแค่ว่า
อืม
แรงกิ้งนะ
ranking top เลยเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่เราดูกีฬาแล้วเราได้แต่ชมแต่เชียร์เสร็จเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีเด็กอีกหลายคนมากมายที่เริ่มสนใจในกีฬาวอลเลย์บอล
อืม
อืม
ใช่แล้วก็เริ่มอยากจะเรียนรู้แล้วก็เริ่มก็คือไม่ได้แค่แบบเอ้ยอยาก under วอลเลย์บอลตัวนั้นแต่อยากเรียนตั้งแต่ basic หรือว่าอะไรแบบนี้
อ่าฮะ
เพราะว่าวิธีการ
เลยครับ
ถูกต้อง
เล่นที่ถูกต้อง
ใช
แขเค่ยคิดเลยด้วยซ้ำไปว่าถ้าสมมติวันนั้นอะถ้าตอนอยู่สวีเดนถ้าไม่ได้กลับมาเป็นดาราเมืองไทยน่าจะเป็นครูสอนวอลเลย์บอลอยู่ที่สวีเดน
ใช่เพราะจริงๆแล้วตัวหนูอะหนูติดทีมเขตอะตอนนั้นอายุประมาณ 15
ที่สวีเดน
ใช่แต่ด้วยเรื่องภาษาเนี่ยหนูก็เริ่มแบบงงๆแล้วหนูก็เริ่มเล่นวอลเลย์บอลที่สวีเดน
อืม
อ๋อเหรอเริ่มตั้งแต่ที่นู่นแล้ว
ตั้งแต่นู้นมาใช่ครับแล้วพอกลับมาเมืองไทยหนูก็ได้มีโอกาสมา เล่นในแบบที่คนไทยเล่นแล้วก็ได้มีโอกาสไปซ้อมให้กับเจ็ดเซียนได้เข้าไปร่วมซ้อมเจ็ดเซียนเพราะว่าอาจารย์ออสบอกว่าตัวสูงเพื่อนเล่นวอลเลย์บอลเป็นไหมไหนลองเอาเข้ามาสิ
อ่า อืม อืม
แล้วก็เริ่มต้นแล้วก็เล่นจากนั้นมาตั้งแต่เจ็ดเซียนมาแล้วก็มาจนถึงรุ่นต่อไปแล้วจนกระทั่งเราเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเป็นนักกีฬาอาชีพในวอลเลย์บอลลีกเพราะเราจะได้เรียนรู้เกี่ยว
อืม อืม อืม
อ่า
กับเรื่องกีฬาโดยทั้งหมดแท้แล้วก็จนทุกวันนี้ก็ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่หนู
อ๋อ
happy มากเพราะว่าหนูได้รับการติดต่อจากวอลเลย์บอลเวิลด์
อืม
แล้วก็ FIVB ให้ทำงานให้เขา
ฮะ โอ้เป็น
อ๋อ
ใช่ครับ
ระดับโลกแล้ว worldwide
ฮะ
ก็คือได้อยู่ในเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลที่มัน
อ๋อเหรอก็คือเป็นระดับโลกแล้ว
ชัดเจน
ใช่ก็มันก็ได้ทำงานกับ เกี่ยวกับวอลเลย์บอลอินเตอร์ขึ้นเงี้ย
ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แขรัก
รักค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันสามารถต่อยอดได้
วอลเลย์บอล
แล้วที่บอกทำการมันหน้าที่ของเราเราต้องทำอะไรบ้างอะ
อะไรเงี้ย ก็คือก็จะมีเด็กมาเราก็คอย warm เด็กคอยดูคอยใช้ทักษะที่เราฝึกจากลีกว่า
อ๋อ
อืม
วิธีการหายใจเฮ้ยขาขยับแบบนี้ไม่ใช่ขยับอะไรขาดูการหายใจของ you ด้วยนะอะไรเงี้ยขยับขาตลอดเป็น
อ่า สมมุติว่ามีเด็กเข้ามา20คนแขสามารถดู
ใช่
skill ของเด็กและสามารถว่าเฮ้ยคนนี้ไปได้คนนี้แบบโอเค
ก็ด้วยความรู้ที่แขพอมีแต่มันไม่มากมายนะฮะแต่ว่า
อ่าอ่า
ด้วยประสบการณ์ก็จะพอมีปรับเล็กๆน้อยๆ
เราก็เห็น
โอเคอ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับเช่นเฮ้ยลองเปลี่ยนวิธีตีแบบนี้เอ้ยลองแบบนี้ดูเฮ้ยยูช้าใจเย็นๆดูแล้วลองเข้าบอลวิธีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนสูงน้องๆตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆเด็กใน
เออ
academy นะมีสูงสูงสูงกว่าแขก็มี
เห
ฮ
แล้วก็
รอเดี๋ยวนี้เหรอเด็กไทยอะ
ะ
ใช่
เนาะเด็กไทยสูงนะ
ฮะแล้วมี
ใช่
มาก
ถึงเด็กที่ต่างชาติที่เรียนนานาชาติด้วยที่เข้ามาเรียนใน academy ของพี่นุศราแล้วบอกเลยว่ากระโดดสูงมากแล้วแบบทุกคนคือ
โอเค
เราไม่แพ้ชาติใดในโลกอะ
แบบ ใช่มีฝีมือมาก
คือมองว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่อะ standard เขาสูงกว่ายุคเก่าๆเยอะ
มันไม่ใช่ 170แล้วไง
ใช่พี่
มาก
ผู้ชายต้อง180
มีแม้
ใช่
ขึ้นไง
กระทั่งอายุ13ล่าสุดแขตบใส่หน้าน้องเขาก็คือน้องเขากล้ามาเล่นแล้วตอนนั้นเซตมาพอดีแล้วแขก็ตี
ยังไงอะ
อืม
บอลอัดกระแทกหน้าน้องเขาแล้วเขาล้มกระแทกกับพื้นแบบนี้แล้วเขาก็ร้องไห้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเตือนคุณพ่อคุณแม่แล้วว่าการที่เป็นริเบโรตัวรับอิสระนี่คือสิ่งที่น้องจะต้องเจอไม่วันใดวันหนึ่งแต่วันนั้นมันเกิดขึ้นกับแข
อ่า อืม เพราะว่าต้องรับลูกตก
ใช่แล้วเด็กน้องอ่ะร้องไห้ร้องออกมาเลยแล้วเดินไปห้องน้ำ
เด็กอายุเท่าไหร่ลูก
สิบสาม
13
13
ตัวแค่นี้เองเด็กผู้หญิง
เอาแล้วแขทำไงอ่ะ
ก็ไม่ทำอะไรปล่อยว่านี่พ่อบอกแขบอกแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่น้องจะต้อง
จะต้องเกิดขึ้น
ที่ต้องเจออ๋อ
เจอนักวอลเลย์บอลทุกคนจะเคยเจอเราเชื่อไหมครับว่าน้องอ่ะร้องไห้เสร็จคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วลงกลับมาเล่นต่อ
โอ้โห
อืม
อ๋อเหรอ
สปิริตยอดเยี่ยม
สปิริต
ใช่
อ่าฮะ
อืม
คือคุณหลุยปีนี้เองกระแสวอลเลย์บอลถือว่าเรตติ้งดีมากนะครับคนติดตามชมกันเยอะมากแล้วก็ชอบมากปีนี้ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพในการจัดด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหลุยก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย
ก็ช่วยสนับสนุนด้วยค่ะ
เป็นผู้ทำไมอยู่ดีไปเป็นผู้สนับสนุนในการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลครั้งนี้
คือชอบวอลเลย์บอลมาก
อ๋อตัวเองชอบอยู่
อื
นะคะ
แล้ว
ม
ใช่ค่ะ แต่ไม่เล่นไม่เป็นนะ แต่ชอบไปดู
อ่า
แล้วก็เป็นตั้งแต่ปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ
คือเราเป็นมา2 ปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อก็คืออยากจะสนับสนุนให้เด็กไทยเนี่ยแหละมี
ครับ
activity คือโอเคแหละนอกจากเตะฟุตบอลอะไรเราเป็นวอลเลย์บอลบ้าง
ใช่ค่ะ
ต้องย้อนกลับไปแม้ตอนนี้ไทยตกรอบไปแล้วนะฮะแต่13 14นี้ญี่ปุ่นจะแข่งที่ประเทศไทยถูกต้องไหม
อืม
ใช่ครับก็จะมีอีกลีกหนึ่งครับเป็นเรียกว่า SV League
เออ
นะเราก็จะเชิญเป็นทีมที่ถูกเชิญจากที่เล่นในลีกของญี่ปุ่นซึ่งมาแข่งก็จะมีทีมไทยเข้าไปแข่งด้วยวันที่
อืม อ่ากี่ทีมอะครับน้องแข
13 14 นี้อย่างเงี้ย ก็รวมทั้งหมดนั้นประมาณ4ทีมฮะก็จะแข่งกันอยู่2วันวันที่13และ14ครับ
สี่ทีม จบเลย2 วันนี้
ใช่เป็นลีกเล็กๆก็เหมือนก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าเป็นรสชาติความสนุกสนานอย่างเงี้ยมาเป็นแบบว่าออเดิร์ฟนะฮะก่อนที่เราจะไป
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
เรื่อง
เริ่มวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก
ที่ไหน
โอเค
ของสิ้นปีฮะ
ครับผม
ต้องถามแขนี้ตัวแขเองเนี่ยเริ่มรู้จักกับวอลเลย์บอลจริงๆตั้งแต่ก่อนไปสวีเดนอีก
โอ้ยตั้งแต่หนูอยู่บ้านนอกแล้ว
ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่
ก็หนูโดนขังในโรงเรียนไงหนูไปเก็บลูกฟุตบอลนะให้พวกผู้หญิงเขาก็ตีบอลเล่นหนูก็ไปเก็บลูกฟุตบอลไงแล้ว
นี่ที่ไหนตอนไหน
อ๋อเหรอ
ที่เชียงรายแล้วเขาก็สอนหนู
เนี่ย
under นะ
อ่า
คือเริ่ม
ตั้งแต่สมัยอยู่
อ๋อตอนเด็กเลยเหรอ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่
เชียงราย
สมัย
สมัยโดนขัง
สมัยตั้งแต่หนูเคยมาเล่าในรายการว่าหนูโดนขังที่โรงเรี่ยน
ใช ค่ะ
เออ
ตอนนั้นหนูโดนขังอยู่นานแค่ไหน
โอ้ตอนนั้นก็ จนถึงป .5
ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็มีวอลเลย์บอลทีมหญิงก็เล่นกันหลุดเป็นต่างจังหวัดมากไอเราก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะเป็นผู้หญิงเราก็ไปอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นกระเทยเพราะไปเล่นกับผู้หญิงเยอะหรือเปล่า
อืม อืม อืมไป อ่าอ่า
งงไปหมด
อ๋อก็คือเตก็ไปวิ่งไล่เก็บลูกบอล
อ่า
ก็ไปวิ่งเก็บเล่นลูกบอลให้รุ่นพี่เพราะเราอยู่ในโรงเรียนตรงนั้นอยู่แล้ว
ให้เขา
อ่าก็สนุกเราด้วยมา
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ฮะแล้วก็หลังจากนั้นมาพอเราได้เริ่มศึกษา ได้เข้าไปอินกับวอลเลย์บอลน่าจะเป็นอารมณ์เดียวกับคุณหลุยเหมือนกันว่าเรานอกจากความสนุกวอลเลย์บอลแล้วเรายังได้อยาก
คุณหลุย
support นักกีฬาวอลเลย์บอลเพราะว่าอย่างทัดดาวกับ น้องบุบิ๋มที่ คุณหลุยเนี่ย support นะฮะก็
อืมอืม
สองคนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตีที่มีชื่อเสียงระดับโลก
อ๋อคุณหลุย support อยู่ตอนนี้เหรอ
โอ้ทัดดาวนี่ขวัญใจพี่เชาเลย่
ใช
คือจริงๆจริงๆต้องเล่าให้ฟังว่าจริงๆ
อือฮึ
support แบบว่า ฟุตบอลที่เป็นทีม วอลเลย์บอลที่เป็นทีมแล้วเนี่ยก็จะมีรายบุคคลเราก็
วอลเลย์บอล
support กันด้วย
อืม
อ๋
เหมือนกันค่ะ
ใช่
ก็คือดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเขาเลย
อ
ก็ support แต่ไม่ได้ดูแลทั้งหมดนะคะแต่ก็มี
support
ก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
support
คืออะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกเขาก็เป็นดาวเด่นเหมือนกันนะตอน
อ่าฮะ
ค่ะ
นี้
ใช่
ใช่จริงๆทั้งทีมของเราครับเป็นวอลเลย์บอล star
เด่นหมดอะ ใช่
วอลเลย์บอล star แล้วก็เล่นลีกต่างประเทศ
อืม
กันหมด
อ๋อมีอยู่ช่วงที่แกไปภูเก็ตบ่อยๆนั่นก็ไปตีวอลเลย์บอลชายหาดเนาะ
เลย อ๋ออันนั้นจะเป็นใน part ของชายหาด
อุ้ยมันยากนะแข
ใช่ซึ่ง
เออยายแขวันดีคืนนี้ก็ช่วงที่หล่อนไปแต่เดี๋ยวนี้ไปอีสานบ่อย
มันสองคนเองนะ
ฮะ
ตั้งแต่มีผัวเชียงใหม่ก็ไปเชียงใหม่บ่อย
อ๋อไม่มีค่ะอ๋อ
มีผัวขอนแก่นก็ไป
เอ้า
ไม่มี
อ๋อ
ขอนแก่นบ่อย
มีคนเดียวคุณหลุยมีคน
มีเชียงใหม่ขอนแก่นด้วยเหรอ
ครอบครัวเริ่มแตกร้าวแล้ว
เดียว
เออ
นะคะ
มีคนเดียวค่ะ
คนเดียวที่ไหนที่ไหน
ค่ะที่เชียงใหม่โอ้ย
เออที่
เอ้ย
ที่สวีเดนเออ
สวีเดนเออเราสิเอาอีกแล้วนะ
เราแต่งงานแล
เอ้อ
ว
เออเออเออ
เออจะท่องไว้เราแต่งงานแล
แต่งงานแล้วแต่แรดสุดฤทธิ์
เอ้อ
ว
จริงแรดสุดฤทธิ์
ไม่แต่ว่าแขกเขาก็จะมีเวลาแบบเวลาเขาจะไปเมืองนอกเลยเขาก็จะโทรมาบอกคุยกันเนาะเราก็บอกว่าแบบว่าจะไปแข่งนะอะไรเงี้ยบางทีถ้าเรามีโอกาสเราก็จะช่วยกัน
ใช่ครับ
support
ใช่
แขกเหมือนกัน
อ๋อก็ตอนนี้ตัวเองก็เดินสายแข่งเหรอ
ไม่จริงๆเราก็จะมีแมตช์เล็กแมตช์น้อยอะไรอย่างเงี้ยที่แข่งแล้วก็อย่างคุยกับพี่หลุยวันนี้เองก็จริงๆก็ได้เห็นพี่หลุยเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมฮะที่สนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
ก็สนับสนุนไปตรงนั้นด้วยเพราะว่านี่ก็ตกใจเหมือนกันจากเราก็เห็นว่าอ่ะพี่หลุยทำธุรกิจต่างๆแต่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าพี่หลุยเนี่ยจะอินกับวอลเลย์บอลขนาดนั้นแต่วันนี้เห็นแล้วว่าพี่หลุยไม่ได้แค่อินแค่วอลเลย์บอลยัง มันรักไปละรัก
มัน
อืม
วอลเลย์บอลแล้วแล้วอยากจะทำอะไรให้วอลเลย์บอลไทยเนี่ยก็คือเรียกว่าเติบโตมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
ก็ไปละ
ครับ
ค่ะ
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันมีความรักอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะ
อืม ใช่
ฮะ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพเป็นครูสอนเรียกว่า ก็เป็นอาชีพอะเนาะ
ก็สอนเล็กๆน้อยๆฮะแต่ว่าก็ได้เดี๋ยวมันจะมีอีกหลาย step พี่มดดำในการที่ต้องไปเรียนรู้เรียนเป็นโค้ชเรียนนู่นเรียนนั่นเรียนนี่
อ๋อเดี๋ยวหนูต้องไปเรียนอีก
ใช่ต้องมีหนูยังไม่หมดความอยากรู้กับวอลเลย์บอลฮะ
เวลาส่วนใหญ่แสดงว่าตอนนี้ทุ่มไปทางวอลเลย์บอลเลยไหมหรือว่าวงการบันเทิงอันไหน
อืม ก็เอาอยู่
วงการบันเทิงอยู่แล้วก็
มากกว่ากัน
ทุ่มให้ผู้ชาย
อ่
ใช่ไม่
อ่
า
มีไม่มีไม่มีแล้วไม่มี
า
แต่เมื่อกี้จะเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่นั่งรอเนี่ย
ไม่มี
อืม
ก็คือนั่งคุยกันก็สองคนตือกับหลุยก็จีบเขาว่าปีนี้กับปีหน้าก็อยากจะให้พี่แขมาช่วยแบบว่า support เราในเรื่องของโปรเจกต์เรื่อง
อ่า
โปรเจกต์อะไรวอลเลย์บอลอ๋อเพราะ
วอลเลย์บอลวอลเลย์บอลอีกให้
อ๋อ
คุณหลุยก็ถือว่า
แขมา อาจจะมาช่วย support เราด้วย
อย่างคุณหลุยเองนี่เป็นความฝันของคุณหลุยเลยก็คือเอาง่ายๆว่าวอลเลย์บอลเนี่ยแหละ
นะฮะ อืม
เป็นแบบความชอบนะความชอบส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าฟุตบอลเป็นมาดามแป้งวอลเลย์บอลก็มาดามหลุย
มาดามลุย
มาดามหลุย
มาดามหลุย
อ่า นะฮะนี่
เขาจะออกก็เลยรู้จักกับยายแข
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
จริงๆแล้วต้องถามอย่างนี้แขจ๋าตัวของมาดามหลุยเองตอนนี้วันนี้ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดการแข่งขันวอลเลย์บอลในประเทศไทย
ไม่ไม่เขาไม่
เป็น part
ไม่
เป็น part
ส่วนหนึ่ง
เป็น
หนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่ง
part หนึ่งใช่ครับจะ
part หนึ่งเพราะ
เออ
เป็นผู้สนับสนุนหลัก
ว่าจริงๆคือผู้สนับสนุนก็มีหลายๆสปอนเซอร์แต่เราก็เป็น
ใช่
part หนึ่งที่ support สมาคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะอืม
นะ ยายแขตอนนี้แฟนจะเป็นยังไงได้กลับสวีเดนได้มั้งป่ะเนี่ย
นี่เพิ่งกลับไปฮะ
เอาจริงๆก็กลับไปเพิ่งกลับมากลับไปอยู่เดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย3 อาทิตย์ก็
เดือนหนึ่งเป็นไงบ้าง
happy ดี happy ดีก็รู้สึกว่าเอ้ยมีความสุขมากขึ้นค่ะกลับก็ร้องไห้นิดนึง
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าไปนาน
การแสดงหรือมาจากใจ
มาจากใจค่ะ
อ่
อ๋อโอเค
มาจากใจอะไร
าแต่ตาแข็งนะมาจาก
ได้
ไม่มาจากใจ
ใจ
การแสดงล้วนๆ
จริงๆเอาเลยแบบ happy มาก
แล้ววันนั้นกับต้าอู่ไปตีกันได้ไง
คือ
อ๋ออันนั้นเขาถูกเชิญไปเล่นค่ะ
อ่า
แล้วพอดีเราก็อยู่ตรงนั้นพอดีอะไรเงี้ยก็
อืม
รู้จักว่าอาต้าอู่เล่นได้ก็มารวมกันเล่นอะไรก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานใน
เล่นวอลเลย์บอล
part ของ
อ่า
Academy ของพี่นุสราที่เป็นคนจัดขึ้นมา
โอ้ต้าอู่เขาเก่งเนาะต้าอู่เขาโดดตบเก่งเนาะ
เล่นได้เลย
เล่น
ก็ตัวมัน
ครับเป็น
ได้เนาะ
สูงอะเนาะ
คนที่เล่นวอลเลย์บอลได้
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
นะฮะ
เป็นคนที่เล่นวอลเลย์บอลได้
ใช่เป็นคนที่เล่นวอลเลย์บอลเป็นครับ